เก็บนี่มันใหม่แป๊บหนึ่ง ก่อนพออย่างนี้ เก็บปนจากกันเลยเด้อพออย่างนี้น้ำเจ้าเดี๋ยวก่อนจะไปเอาร่างไง โตนะซิปมาก่อน นึกว่าไพ่กับพริบ ได้บ่พออย่างนี้ ฮัลโหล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  ได้บ่พออย่างนี้ มาอยู่นะ เครื่องทางเหรออย่างนี้ <coughs> ข่อยต้องเก็บมันนี้ไว้ก่อนมันอย่างนี้
เหรอ
<coughs>
เออซื้อ
ใครกำลังต้องการปากนะครับ ปากตัวเดิมๆนะครับ เดี๋ยวผมหยิบมาให้ดูนะครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่าพี่ๆน้องๆยังจะหยิบไซส์กันอยู่หรือเปล่านะ อาจจะมองเพราะว่ามันเป็น รุ่นก่อนๆนะครับ เป็นพลาสติกรุ่นก่อนๆมาก น่าจะนานแล้วแหละ สิบปี ห้าปีย้อนหลังนะครับ เนี่ย นี่ครับผม มันมองเห็นหรือเปล่า นี่ ตัวนี้แล้วก็เป็นปาก มันเยอะนะครับ ก็จะเก็บขายนะครับ ขายเลย ใคร ใครอยากได้ก็เดี๋ยวผมให้มาให้ดู มันแบบนี้ก็เยอะนะครับ พี่ๆน้องๆยังแบบว่าใช้กันอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมดูกล้องก่อน มัน มันมองเห็นหรือเปล่า อุ้ย ร่วง ร่วง นี่นะครับ เนี่ย ตัวนี้ยัง ยังใช้กันอยู่หรือเปล่าครับผม ยังใช้กันอยู่หรือเปล่า นะ อันนี้ก็เก็บขายนะครับ
เอากล้องอีกป่ะเนี่ย
เอามาอีกไงวะยาอี อันนี้เราต้อง ต้องมาใส่ปากซิปนี่นะครับพวกนี้
เอากล้องนี้ใส่รวมเลย
ต้องแยกไว้เป็น เป็นปากเก่านะ ตัวปากซิปนี่ เนี่ยครับ เยอะแยะ ขายเป็นมือสองให้ ตัวนี้เป็นปากสิบคูณสิบนะครับ คอนิ้วครึ่ง เอาปะล่ะ เอาสักร้อยห้าสิบไหม ตัวละร้อยห้าสิบ รับเหมานะครับ ไม่ ไม่รับขายเป็นตัว ใครจะเอารับเหมา รับเหมามาเอาเลยครับผม ยกไอ้เมาส์กระบะมาได้เลย ถอยรถเข้ามาเลย ผมจะได้ขนขึ้นตอนนี้เลย อ่า แล้วก็เป็นนี่ ตัวนี้ยัง ยังเห็นแบบว่าหลากหลายยังใช้งานกันอยู่นะครับ เป็นปากไลอาเล่ตัวเล็กเนี่ย ตัวนี้ก็เอาไปเลยครับผม ผมให้ตัวละร้อย ซื้อเนี่ย ตัวละพันสองพันสามเลยนะเนี่ย ผมให้ตัวละร้อย จะรุ่งก็วันนี้ <laughs> จะรุ่งจะร่วง ตัวนี้เสียงดีนะครับ เนี่ย มัน มันได้ยินไหม เนี่ย โลโลโล ตัวนี้เสียงดี
ตัวเราสั่ง
ฮะ เอ้ย จานอันนี้ปากนี่คือมาอยู่นี่วะ อ๋อ มันแตก
ตกของเจ็ดหนึ่งแปดใส่พอดีเบิด
พญาอีเจ้าคือเอากองเจ็ดหนึ่งแปดไหมขน
เนี่ยบัตรคอยบอกว่าเจ็ดหนึ่งแปดจะมาบอกว่าหนึ่งหาหนึ่ง
<laughs> เขางานวะเนี่ย นะขนไว้จังไหนเขาเจ้ามาอีกรอบนี่เขาด่าได้วะนี่ ทำงาน ทำงานทำอะไรไม่ได้เรื่องเลยมันสั่นเนี่ยที่ <coughs> เนี่ยครับเป็นพวกปากสิบตัวนี้เป็นปากสิบนะครับแต่ เป็นเหลี่ยมน่าจะเป็นรุ่นเก่าๆนะครับตัวนี้นะ เป็นเหลี่ยมในรุ่นเก่าถ้าเพราะว่าถ้าเป็นรุ่นใหม่มาล็อตหลังนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นวงกลมอย่างนี้เป็นวงวงกลม เนี่ยครับปากสิบคูณสิบสวยๆนะครับ ก็ มีตำหนินิดๆหน่อยราคาอ่าแบบว่าคุยกันได้นะครับผมคุยกันได้ ถ้าสนใจนะครับก็จัดไปนะครับอย่าให้เสีย ที่จริงอ่ะตรงนี้มันมันอยู่ตรงนี้มานานแล้วแหละ ถ้าถามว่ามันมันมันใหม่ไหมเป็นรอยไหมเนี่ย ผ้าซุปน้ำนะครับมาเซ็ตเนี่ยเก็บได้เลย ขายได้ แต่ไอตัวพลาสติกแบบนี้นะครับผม มันมันเห็นป่าวะ อึ๊บ เป็นสองสามกระเป๋าแล้วนะครับเนี่ยที่ผมเก็บมา ขายดีนะครับผม เนี่ยครับ เป็นปากเก้าคูณเก้า ปกติขายราคาตรงก็ สวัสดีนะครับคนดู ใครเข้ามาดูใครสนใจนะปากตู้ลำโพงนะครับ มารับได้เลย อันนี้อ่ะ อันเลี่ยงตัวนี้ก่อนเลี่ยงข้างนอก ติดดากมันติดดีๆไหมพ่อใหญ่ ติดดากมันติดดีๆเลยเพราะเพราะว่าคันบดีเจ้าสิย่อแล้วมันสิรุดากเด้บัดนี้
หลายทับอยู่ดิ
มาอยู่บ่ เอาเอาตัวใหญ่ก่อน ตัวเนี้ยเอาปากซิปนี่ วางกันเลย ฮะ ถิ่มลงเลยเปิดเปิดเลย
ยังไม่ได้เอาง่ายเลย
ฮะ เจ้าคือบ่พาก่อนเลย เอ <laughs> พาก่อนว่ากะว่ามันสิเต็มเลยเฮาจังมาเคลียร์แลนออกจังนึง
เนี่ย
<laughs> เอาตัวนี้เอาไว้โอ้ยตายแล้วเนาะเครื่องเครื่องกลางๆอยู่นี่ <coughs> วางนี่บ่
ตอนบ้านมานั่งก็ไปเพิ่นแยกไว้เนาะ
โอ้ย คนยาก
เฮ็ดหลายรอบเลยนี่
นั่นแหละ เฮามาเฮ็ดรอบจังวะมันบ่แม่นหน้าที่เฮาเดะนี่ สิมาคัดมาแยกงานอยู่ตลอดเวลา
เราแยกไว้แยกไว้เวลาเก็บเดี๋ยวมาเก็บให้ก็ได้
เฮามายกอันนี้นะขายโละเลยตัวละร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบ อ่าใครต้องการนะครับร้านค้าหรือว่าอะไรนะครับติดต่อผมเข้ามานะครับเดี๋ยวผมเจรจาให้เลยราคานี่ผมทำราคา ขายเหมามาเลยเนี่ยเป็นปาก สิบคูณสิบนะครับตัวนี้ก็ใส่พวกไอ อาร์ ซี เอฟ นะครับพวกสิบห้า อาร์ ซี เอฟ เนี่ยใส่ได้เลยนะครับผม
ใช้ได้อีกหลายปีเลย
อ่า ตัวนี้ผ้าเช็ดน้ำซับเก็บสีนิดหน่อยเหมือนปากใหม่เลยนะครับตัวนี้ไม่มีชำรุดไม่มีเสียหายนะครับแค่โดนฝุ่นเกาะแล้วก็เก่า เพราะว่าตัวใหม่ที่เราสั่งเข้ามาอยู่ตรงโรงงานโน่นนะครับตัวนี้ก็ทิ้งไปเถอะ ขายเจรจามาเลยครับติดต่อมา ติดติดต่อมาได้ครับ รับเหมานะครับผมขายให้หมด หรือว่าใคร มันพวกนี้มันใช้งานไม่ได้ก็ ขายครับ ติดเป็นขายเป็นของเก่า ติดโลขายเลย โลละจักบาท ยังยางแข็งนี่เขารับซื้อบ่พ่อใหญ่อิ
บ่ซื้ออันนี้ หายาก
เขาเห็นเขาเห็นแม่ใหญ่นี่เอาไปคือว่าขายวะ อันนี้เขาสิแยกบ่พ่อใหญ่อิน เก็บตัวนี้ขึ้นก่อน เอาบัดก่อนนะ ตัวนี้เขาสิบ่ได้แยกอีกหนึ่งบ่แยกดอกเนาะ
ใส่ลงเรือ
แต่ว่าเราต้องใส่แบบว่าเออให้มันเบิดปากตัวนี้ก่อนเลยเราเราก็ถมลงอีกรอบหนึ่งเนาะ
เนี่ย
อันนี้เป็นปากเก้าแล้วพวกนี้อันนี้ปากเก่า เอาตัวนี้ก่อนพวกนี้
ใส่นี่วะ
อืม
ผมลงเลยนะ
ถมลงเลยนะ น่า ขายโละมาทำไม <laughs>
กูได้อีก
ของเฮา
ซื้อแค่สุดดาวเดือน ซื้อขาวคนเลย
หมออีกแล้ว ขี้โม้ ขี้โม้ ขี้โม้มากเลยฮะ รถจักรก็ขับบ่เป็นยังอยากมันจะถ่ายคอนเทนต์เนาะผู้จัดการ ผู้จัดการขี้โม้ ผู้จัดการขี้โม้ <laughs> เก็บเก็บเก็บพออย่างนี้พอเก็บไปแล้วฮะ เก็บได้แล้วครับเปิดอาลาด สวัสดีกันด้วยนะครับ สนใจบ่เนาะสนใจก็ถามมาเด้อ ขายเบิดเด่น นี่นี่มันก็เหลือปะ ถมไปเลย อะ สองอันนะ เอาไป ขายอันนี้เขาบยาเขายาใส่แล้วหลุนแต่เมื่อก่อนนะมีอยู่ เขาเฮ็ดตู้ใส่เอา เขาก็ เฮ็ดเอาก็ได้เนาะพี่ อยากเฮ็ดขนาดใส่เอาว่า เพิ่นขายเป็นอันนั้นนะ กาวารับได้บ่พี่ อ่ะฮึบ โอเค น่าคือบ่โละปากตัวละร้อยห้าสิบ ฮะ
หือ
ตัวละร้อยห้าสิบตัวละร้อย สิบบาทขายไปตัว ฮะ
ถ้าเราเก็บไว้ข้างนอก
โอ้ยเก็บไว้หยังเนี่ยสามปีสี่ศาสตร์แล้วบ่ได้ขายนี่
ได้เป็นห้อยหลายไม่น่าได้ มือ มือปากสิบ
โอ้ยปากซิบถิ่มไว้อยู่ฟื้น
บ่ได้เป็นห้อยไหม มือตัวพัดเป็นห้อย
ปากชิปนี่เขายังใส่กันอยู่กันการนะเขาคือบ่โพสต์ขายให้มันเลี้ยวซะให้เขามายกเอายกสูตรโลดเลย เดี๋ยว ใครอยากได้นะครับใครอยากได้ก็เม้นไว้นะครับเดี๋ยวผมไปตอบ ผมตอบผมเจรจาให้เลยครับปากสิบคูณสิบนะครับสิบคูณสิบเก็บสีเอาราคาถูกนะครับ ราคาไม่ใช่ราคาถูก แต่ผมเจรจาได้ขายหมดเนี่ย นี่ อ่า เคยขายบักโม่เก่าบ่ว่าอย่างงี้ <laughs> เคยไปโยนบักโม่บ่ เต็มบ่ว่าอย่างงี้
เต็มแล้ว
ไม่เต็มเลยเนี่ยนะ <coughs> นี่น่ะตัวนี้น่ะ นี่ปากตัวนี้นะ เจ้าเอาตัวข้อนิ้วเครื่องบ่
เดี๋ยวเอาอีกกล้องนึงนะ
ตัวมันเป็นห้อย
แท้ตัวอีกเลย ตัวเต่าแก่บ่
จะไปไปไหนนี่
ที่เขานี่แล้ว หามกับปัญญาอีเนี่ย มันจะเสร็จไหมวันนี้ เท่าแก่ ผู้จัดการเข้ามาสองรอบสามรอบนี่มาบ่แล้วเพิ่นก็จมแล้วเจ้า ปูดปูดอยู่นี่ ขายเบิดเนี่ย นี่เฟรมเก่านี่นะ ขายเป็นเล็กเศษขายโอ้ย ราคาเล็กลงตั้งแต่ว่ามันมีเล็กไอ้ซันเจิ้นเข้ามาเลยเนาะ
เออที่สาหาสิบ
เออตัวละสี่ห้าสิบนะ โอ้ย ให้เขาเจ้ามายกเอาเลย มัน ไม่ใหญ่ไปบอกว่าอย่างงี้ ไม่ใหญ่ไปบอกน้ำเจ้า กล่องก็ห้ากล่องก็ห้าบ่ได้เงินซื้อวะ หลายอยู่บ่อย่างงี้ทางนี้เบิ่งแม่นเบิดนี่ ว่าหลายอยู่ว่าทางนี้แม่นเบิดนี่ ขายหมด ขายหมดพ่อใหญ่เทืองเพิ่นมาหาเลือกเอา ตัวเก่าเพิ่นสิเอามาใส่ ปากอีกแล้ว
น้ำจะเข้าก่อน
ฮะ
น้ำแป๊บนึง
หิวน้ำ หิวน้ำ
ก่อน
ทิมเขาทิมเขาแล้วนะพ่อใหญ่
ฮะ
กึ่งฟึงฟึงไว้กว่าจะทิมเขาทิมเขา ก็ต้องจัดมันออกปากกันนี่มันน่าจะเป็นแบบรุ่นล่าสมัยเลย <coughs> สี ตัวนี้เป็นเกลียว เกลียวในนะครับใส่กับสี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์สี่ก็ใส่ไม่ได้แล้วเนี่ย น่าจะเป็นพวก คอนิ้วครึ่งอ่ะน่าจะเจ็ด <coughs> ห้าศูนย์ ห้าศูนย์เจ็ดห้า ใส่ได้หมด อืม เนี่ย ตัวพลาสติกรุ่นเก่านะ มันยังมองเห็นผม เอ้ยเนาะ หน้าเป็นอย่างนี้ อืม
แล้ว แยกรุ่นให้ปะ ไม่ได้แยก
แยกอยู่ อันนี้เราบ่ได้ใช้อยู่แล้ว
อ๋อ นึกว่าเห็นมันมีรวมๆนึกว่านึกว่ามัน
ปากซิปอยู่ข้างล่าง ปากซิป
แต่ตัวนี้มันก็ได้ใช้บ้างไม่เป็นไรรวมแล้วก็รวมไปแต่ถ้าไม่ได้ใช้ก็ไม่น่าเปลืองกล่องไว้ปล่อย
ปากเก้าก็อยู่
เวลายกไปข้างนอกๆก่อนถ้าไม่ได้ใช้ก็จะ
ขายถิ่มมันนั่น
จะฮะ ฮะ
ขาย
อ้าวบอกไม่ได้ใช้อ๋อขายโอเค เรือนั้นเราใช้ได้เผื่อจะใช้ ไอ้นี่ก็เดี๋ยวนะเผื่อบางตัวบางตัวบางตัวไอ้นี่มันเสียไง เดี๋ยว
อ่าอ่า
รวมๆมันใส่ใส่ถุงไว้เผื่อบางตัวนี่มันเสียแล้วปากมันได้อย่างนี้
เก็บไว้ก่อนพ่อใหญ่อี
ฮะ
เก็บไว้ได้ก่อน
เอาใส่ทั้งหมดนี่
ไหนพ่อใหญ่อีเจ้าเห็นบ่นี่ หน้าตาพันสามบ่ได้อันนั้นนี่พันสามอะไรพ่อใหญ่อีนี่
อันนี้ใส่ลังเลยดิ
อันนั้นบ่ใส่อะนะป้าไว้ก่อนแยกแยกเลยพ่อใหญ่อีพวกนี้เพราะว่ามัน เขายังขายกันอยู่นะสองสามพัน หาไว้พ่อใหญ่อี
ไว้ใส่เหลียว ตามมาเสีย
เข้าข้างในนะ เต็มบ่พ่อใหญ่อียกขึ้นดู
ฮะ
ปาก
มาเต็ม
ปากนี่พ่อใหญ่อีมาใส่ตัวน้อยนี่
หืม
แยกไว้ให้หรือเปล่าแยกไว้ให้หรือเปล่า แยกบ่จ้ะ ถิ่มปนกันแล้วนะ พอปะ หลายอยู่ได้พ่อใหญ่ หลายอยู่ได้วะ อันนี้เป็นรุ่นเก่าแล้วพ่อใหญ่ แม่บ้านมามันบ่ใส่เขาเจ้ามาเฮ็ด จมได้นี่มันบ่แม่นหน้าที่นี่ <laughs> มาเฮ็ดให้ยังมาบอกจังซั่นจังซี้จังเนาะพ่อใหญ่อี
อืม
เอ้ย พ่อใหญ่ตัวนี้ยังใส่
เออคนซอยหยกมาแล้ว
คือได้ได้คือได้ได้ บ่ผ่านได้ดิวะ อย่างเงี้ย เรายังจะใช้อยู่จักสิใช้อิหยังตัวนี้ก็บ่ยอมขายขายไปเบิดโลด <coughs> จังว่าว่า ใครอยากได้นะปากเก้า นี่ครับ ยังยังดีอยู่คุณภาพดีเจ็ดสิบแปดสิบตัวละร้อยอะ ตัวละร้อยถ้าราคาเต็มมาเยอะนะครับตัวนี้ ประมาณสองร้อยห้าสิบมั้งราคาเต็ม ผมตัดห้าไอร้อยห้าสิบไปเอาเลยตัวละร้อยนั่นแหละ ถ้าจะเหมานะครับคุยราคาเลยนะครับเดี๋ยวผมมาคุยเอาเอง ยังไงก็ได้ขาย ทำอย่างนี้เมียนพอเมียนมันเดียวเขา แบตข่อยกับเบิดพอแบตแต่บัดนี้
ฮะ
แบตไปแล้ว